อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับการ วี เอส กันท้าชนกันระหว่างรุ่นพี่อย่าง Rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ กับรุ่นน้องที่รับคำท้ากับ Rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ ทั้งคู่เป็น วี แรม แปด กิกเหมือนกัน แต่ว่ารุ่นน้องเพิ่งออกได้ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับผม เป็นแรมแบบใหม่ จี ดี ดี อาร์ เจ็ด นะครับ จะเป็นอย่างไรในการทดสอบ Batman Arkham Knight บนหน้าจอ Full เอช ดี อันนี้ผมเปิดคลิปให้ดูนะครับ ตอนที่ test สี่ศูนย์หกศูนย์ ไปแล้ว จะได้เฟรมเท่าไหร่ยังไงมาดูกัน อ่า ดูที่คลิปก่อน ทุกอย่างที่ใช้ในการทดสอบสเปคเดียวกันทั้งหมดครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแค่การ์ดจอมาเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ frame rate จะต่างกันไหมอย่างไรนะ ปรับสุดทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมดนะครับ สุดทั้งหมด ผมนี่ลุ้นเลยอะ เพราะว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ กับ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ วี แรม แปด กิกเหมือนกัน จะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ด้วยเกมที่เป็นพื้นฐานเกมเดียวกัน ฉากเดียวกัน สเปคเดียวกัน ยกเว้นการ์ดจอที่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนรุ่นอย่างเดียว Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เอ โอ ซี นะครับ สเปคจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตามนี้ อ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวลองกอเลย โอเค ผมมาเปิดให้ดูสเปคตอนนี้ อ่ะ ผมจะลองข้าม ข้ามเข้าไปเล่นเลย ปึ๊บ อ่า เข้า option ปึ๊บ อ่า ผมจะดูก่อนว่าผมตั้งค่าใหม่หรือเปล่า ปึ๊บ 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 โอเค ปรับสุดแล้วนะครับ อ่า ขออนุญาตมาตรงแบทแมนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูตอนที่โดดลงมาจากหอคอยนะครับผม สเปคตามนี้ครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ซี พี ยู อุณหภูมิความร้อนการทำงานกินไฟล์ต่างๆ frame rate ร้อยกว่ากว่า ปรับสุดทุกอย่างครับผมโดดลงมาครับ โดดลงมา นี่ ร้อยกว่า ร้อยยี่ โอ้โห นี่ มีต่ำสุด เก้าสิบสาม ครับ สูงสุด ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ แต่ผมกอกอเลยแล้วกัน ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ นะครับ อ่ะ กอเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ ร้อยยี่สิบ กว่า เอ๊ะ เฉลี่ยอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ นะครับ ที่ผมเห็น ที่เราข้ามๆดู ขณะไฟร้อยต้นๆ มี เก้าสิบ หน่อยๆนะครับ ร้อยยี่สิบ อ่า ตอนนี้เหมือนผมพยายามจะปรับเป็น สี่ เค แต่รู้สึกว่าทำได้หรือเปล่า มาดูกัน เหมือนมันจะไม่ยอม ถ้าจำไม่ผิด รู้สึกว่าจะไม่ยอมนะครับ เหมือนว่ามันล็อกไว้ อ่ะ จะเป็นอย่างไรมาลองเล่นเลยนะครับ ผมปิดละ ผมเข้าเกมจริงละ Batman Arkham Knight โอเค เข้า option ก่อน ตอนนี้สเปคตามนี้แล้วนะครับ Colorful นู่นนี่นั่นนะครับ ซี พี ยู RAM นะครับ อย่างที่เห็นนะครับบนหน้าจอทุกอย่างเนี่ย สิบสี่หกศูนย์ เค เอฟ นะครับ RAM สามสิบสอง กิก Patriot Viper ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ กินแรมไป สิบ กิกเศษๆนี่ให้ดูตรงนี้ดีกว่า ชัวร์กว่า สิบสี่หกศูนย์ เค ครับ หก core บวกบวกแปด core ยี่สิบ thread เมนบอร์ด ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lightning ครับ RAM ดี ดี อาร์ ห้า Patriot Viper Bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ สามสิบสอง กิก การ์ดจอครับ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ Colorful Ultra ไป เชิญ Batman Arkham Knight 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 มาครับ เข้าเกมมาแล้ว เข้า option ครับผม Graphic Setting ครับ Full เอช ดี ครับ VSync ปิดเพื่อที่ frame rate เต็มที่ ลดรอยหยักเปิดครับผม Normal ครับ สุดแล้วทางขวาไปไม่ได้แล้ว High High On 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 Enhance แสงเสริมทุกอย่างครับผม Apply เรียบร้อยครับเพื่อน ออกไปดูมีอะไรอีก Graphic Option มีแค่นี้เนาะเออโอเค อ่ะ เป็นยังไงครับ มาลองดูกัน Batman Arkham Knight ห้าศูนย์หกศูนย์ ครับ อุณหภูมิ การทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ clock วิ่งเท่าไหร่ แกนจอกินไฟเท่าไหร่ ซี พี ยู ตามนี้เหมือนกัน ซี พี ยู อาจจะดูร้อนนิดนึงนะ เพื่อนๆเราถามมาว่าเป็นห่วง ซี พี ยู แต่ผมบอกเลยว่าธรรมชาติ เพราะว่าเครื่องนี้ผมใช้ยิง stream เท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับ ซี พี ยู ครับ เวลาใช้งานจริง มาลองครับโดดครับ ฟึบ บินครับ นี่เดี๋ยวเป็นไงครับปึ๊บ ดึงขึ้นไป ตุบ เดินครับ เก้าสิบ กว่า มีร้อยกว่าให้เห็น ย่อ โอเค วิ่งครับ ไปครับ ร้อยสิบแปด ร้อยยี่สิบ นะครับผม พิจารณากันได้เลยครับเพื่อนๆ ขนาดตี ขนาดตีฮะ นี่ ย่อ ร้อยสิบสี่ ชุบชุบชุบโอ้ยเคาน์เตอร์ย่อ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 พื้นฐานเดียวกับ เขาเรียกว่าสไปเดอร์แมนเลย วิธีการต่อสู้ ตีลังกา มี attack ท่าอะไรเงี้ยเคาน์เตอร์นู่นนี่นั่นนะครับ โยโอ้โห อย่างเท่ใครจะถีบฉัน ไม่มีทางหรอกว่าฉันหนีก่อนปึ๊บ ร้อยสิบ กว่านะครับ ผมดูแล้วน่าจะดีกว่านะครับ ดีกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับผม โดยรวมแล้วดีกว่า เฟรมนิ่งกว่า อุ้ย ใครมาชนวะเนี่ย โอ้โห ก่อการร้าย ไอ้บ้า เอ้ย ฉันจะไป ฉันปวดท้อง ฉันหาห้องน้ำก่อน <laughs> ไปครับ นะครับ ตามนี้ เพื่อนๆก็เห็นกันแล้วเนาะว่ามันประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องจริง ไม่โกหกใดๆ นี่ ร้อยยี่ นิ่งกว่า นิ่งกว่า เล่นได้ดีกว่าครับผม ดีกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ ดีกว่าแต่ไม่มากนักนะครับ แต่ก็ดีกว่าแหละนะครับผม ก็ฝากทุกคนไว้แล้วกัน สนใจ ห้าศูนย์หกศูนย์ ก็ไปลองดูกันได้ แล้วแต่แบรนด์นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Colorful ชอบอันไหนก็อันนั้นนะครับ บางตัวราคาถูกกว่านี้ ตัวนี้ หมื่นสามพัน นิดๆนะครับ พัดลมสองใบตัวนี้ ถ้าพัดลมสามใบจะประมาณ หมื่นสี่พัน หน่อยๆ เออ ต่างกันประมาณพันนึงอะ ถ้าจะเอาแบบสามพัดลม แต่สองพัดลมก็เย็นแล้วครับ น่ารักดี ไม่ได้ต้องยาวมากการ์ดนะครับ กำลังดีกำลังเหมาะสนใจก็ไปลองดู แบรนด์อื่นก็ได้ บางแบรนด์ก็แค่หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง เนี่ย เออ ไม่มีไอไฟ อาร์ จี บี นู่นนี่นั่นนู่นนี่ แบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรเงี้ย พัดลมใบเดียวก็จะถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆเลย อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าเล่น Batman Arkham Knight เล่นได้ปรับสุดทุกอย่าง ทำได้ดี ไม่ต้องลอง สี่ เค หรอก เพราะว่าไอ้คลิปที่ทดสอบเมื่อกี้ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ สี่ เค จริงๆ เฟรมเท่าๆกันนี่แหละครับ ตามนี้ เอเวอเรสต์ดีนะครับผม